สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องลุงป้าลูกหลานเอาอาสู้กูทุกคนผมทวีคนเดิมเลยครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องทาง อำเภอชุมแพนะครับพร้อมกับนำตัวเลขของอาจารย์รุ่งตะวันปล่อยต่องวดให้พี่น้อง แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันงวดที่ผ่านมาเข้าที่12ตรงๆเลยพี่น้อง นะครับเข้าที่12ตรงๆพี่น้องสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้าที่9119วิ่งที่1เข้าที่9119สำหรับงวดที่ผ่านมามือนี้นะครับเพิ่นให้วิ่งที่2และ7พี่น้องจับคู่ก็คือ12เลยพี่น้องเด้อเข้าตรงๆพี่น้องสำหรับเลขของอาจารย์รุ่งตะวันทางกทม ขอบคุณอาจารย์รุ่งตะวันหลายๆที่ให้แนวทาง นะครับทางช่องทวีคนเดิมได้มาลง นะครับให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศนะครับนี่คือหลักฐานเก่าเอามาให้พี่ให้น้อง นะครับแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่างวดประจำวันที่16กันยายน 2566 อาจารย์รุ่งตะวัน นะครับผ่านมาเพิ่นก็เข้าที่91นะครับงวดนี้เพิ่นก็เข้าที่12นะครับเลขวิ่งเพิ่น มี2และมี7ด้วยพี่น้องนะครับเพิ่นจับคู่ให้ที่21นะครับเข้าที่21เต็มๆนี่คือหลักฐาน นะครับเอามาให้ FC เบิ่งนำกัน นะครับเพื่อพี่น้องจะไม่ได้ถามทางแอดว่าคือบ่เอาของเก่ามาให้เบิ่งแน่ นะครับเอามาให้เบิ่งพร้อมกันสู่คนสู่อาจารย์และพี่น้องครับบ่ลืม นะครับบางเครือแอดก็เดินทางมาทางสารคาม นะครับเดินทางมาทางขอนแก่น นะครับจากอำเภอชุมแพมาขอนแก่นกับ80กว่าโล นะครับเดินทางไปสารคามกับประมาณ200โล นะครับส่วนจะกลับคืนไปเอาเอกสารอยู่ทางอำเภอชุมแพมันกะโดนกับบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันหลักฐานเก่า ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะครับสิ่งที่ผ่านๆมาบางเทีก็เฮ็ดบ่ถูกอกถูกใจพี่น้อง นะครับ คนหลายคนพี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดบางคนก็เห็นบางคนก็บ่เห็นบางคนก็เสีย บางคนก็บ่เสียพี่น้องนี่คือของเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ซอยฝากพี่น้องกดติดตามให้ลูกให้หลานนำเด้อพี่น้องนะครับผู้ละไลค์ละแชร์ นะครับผู้ติดตามก็บ่หลายพี่น้องเฮ็ดมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับฝากแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้อง นะครับไทยบ้านผู้อยู่ไกลสู่ขู่ทุกคนเด้อพี่น้องนะครับยินแต่เสียง ทวีคนเดิมบ่เห็นหน้าพี่น้องยามลูกหลานมาอย่าฝ่าเบื่อพี่น้องขอแรงเชียร์ ขอแรงใจจากพี่จากน้องลุงป้าสู่สุคนแน่เด้อพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ให้ลูกหลานนำแน่ นะครับ พี่น้องอันนี้คือหลักฐานนะพี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่านะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ขอบคุณคุณเมย์ไส้แยกเทบึง นะครับทางกทมเป็นโทรศัพท์มือสองคนส่งมาให้ นะครับลิงคาบขึ้นกกไม้เทิงโกสุมพี่นะครับแตกบุญเบิดละพี่น้องนั่นนี่เปิดกับบ่ติดได้สั้นเขย่าได้เคาะเอาค่อยติดพี่น้องนะครับพอได้ถ่ายรูปแล้วก็เป็น หลักฐานเก่าให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับนี่คือนะครับ เลขของ อาจารย์ รุ่งตะวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นให้ที่12นะครับให้ที่12พี่น้อง นะครับให้ที่12งวดที่ผ่านมาพี่น้องนี่คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องของอาจารย์รุ่งตะวัน นะครับรุ่งตะวันเพิ่นให้ที่12ที่เพิ่นส่งมาให้พี่น้องนะครับบางอาจารย์บางคลิปผมกับบ่มี ได้ลงให้พี่น้องเด้อหลักฐานเก่าบ่ได้มาให้เบิ่งนำเพราะว่าโทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียวพี่น้องเครื่องนี้ก็เออบ่ค่อยดีปานใดนะครับบางเทื่อมันก็เปิดติดบางเทื่อก็บ่ติดพี่น้องนะครับเป็นของมือสอง นะครับลิงก์กับมักพี่น้องเอ้ยนะครับพังบ่มีไปถ่ายทำอยู่โกสุมลิงโกสุมคาบขึ้นกกไม้ทั้งสองเครื่องแตกเบิดพี่น้องนะครับยังดีเครื่องนี้ยังถ่ายทำได้อยู่นะครับแตกเบิดพี่น้องนะครับเอา ต้องซ้ำเติมพี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานใหม่พี่น้องงวดประจำวันที่ นะครับ1 ตุลาคม 2566 พี่น้องนะครับนี่คือเลขของ นะครับอาจารย์รุ่งตะวัน นะครับมือนี้เพิ่นให้ที่3และ1ตัวเน้นเพิ่นพี่น้องมี0 1 6 1 9 1 0 3 6 3 9 3เด้อพี่น้องเด้อเน้นข้างบน นี่คือหลักฐานใหม่ของเพื่อนพี่น้องนะครับ เอาบาดนี้พี่น้องมาเบิ่งตัวใหญ่ๆนำกัน นะครับตัวใหญ่ๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อปล่อยต่องวดกันเลยนะครับอาจารย์รุ่งตะวันนี่แน่นอนนะครับเลขออกปั๊บส่งปั๊บทันทีนะครับเอาเป็น คนที่ หน้าตาดีสำหรับช่องทวีคนเดิมนะครับผู้หนึ่งพี่น้องนะครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวัน นะครับเอาเพิ่นส่งมาให้งวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2566 นะครับหน้าตาดีพ่อยังใจดีพร้อมพี่น้อง อาจารย์รุ่งตะวันทางกทมให้แตกที่1221ได้พี่น้องเด้อตรงๆเลยนะครับเด่นบนเล่นด่างพี่น้องเพิ่นให้ นะครับเน้นที่ นะครับ3 6 6 3และ6116พี่น้องนะครับตัวเด่นตัววิ่งเพิ่นก็คือ1กับ3เด้อพี่น้องเด้อนะครับคือ1กับ3นะครับตัววิ่งตัวเด่นเพิ่น1กับ3บัดนี้พี่น้องเบิ่งเต็มเจาะน้ำกัน นะครับบางท่านก็จะจมว่าบ่เต็มเจาะนะครับนี่คือ ของอาจารย์รุ่งตะวันงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับปล่อยต่องวดกันเลยนะครับ01 6191 03 6393พี่น้องเน้นข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเบอร์โทร 0801850627 นี่คือเบอร์โทรแอปพี่น้องนะครับทักมาโทรถามไทยกันได้เด้อพี่น้องเด้อสังกิตฮอดทวีคนเดิมนะครับโทรมาได้พี่น้องนะครับ เอาฝากพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับทางช่องบสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้พี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับมักค่อยจัด ขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พออาจารย์รุ่งตะวันเป็นเพียงแนวทางพี่น้องนะครับผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังในพี่น้องเด้อ อันนี้คือหลักฐานที่เพิ่นส่งมาให้พี่น้องนะครับ อาจารย์รุ่งตะวันส่งมาให้เรียกออกปั๊บส่งปั๊บทันทีพี่น้องนะครับแน่นอนที่สุดกับอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรบั้งไฟใหญ่บั้งไฟโกนะครับสงสัยจะเป็นตอนเช้านะครับสำหรับเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อนะครับสงสัยจะเป็นตอนเช้านะครับตอนนี้ยังบ่ทันได้มาอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นทักมาแล้วล่ะพี่น้องนะครับสงสัยคำนวณอยู่วันที่ผ่านมาเพิ่นคำนวณเสร็จปุ๊บส่งมาปั๊บเลยพี่น้องนะครับส่งมาทันทีเลยขอบคุณขอบคุณนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับขอบคุณขอบคุณอาจารย์รุ่งตะวันนะครับที่ให้แนวทางนะครับผมได้มา พร้อมกับตัวเลขนะครับได้ลงมาให้พี่ให้น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูสุกคนเด้อนะครับซอยผักซอยดันให้ลูกให้หลานนำแน่ นะครับซอยเป็นกำลังแรงใจ เป็นกำลังแรงเชียร์ให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องช่องให้น้อย ขอกอหอยขอแขนน้ำปลาน้ำลุงน้ำพีน้ำนองสู่กูสุกคนพี่น้องนะครับนี่คือหลักฐานเก่าได้พี่น้องเด้อนะครับเข้าที่12ตรงๆสำหรับเลขของอาจารย์รุ่งตะวันปล่อยต่องวดกันเลยพี่น้องนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องจะได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันได้ทัน นะครับทั้งช่องว่าสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด นะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ ทุกไลค์ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ขอบพระคุณนะครับอาจารย์รุ่งตะวันเป็นอย่างสูงที่ท่านให้ความรักความเมตตา ที่ท่านให้ความรักความแพงที่ท่านให้ความสงสารที่ท่านให้ความอนุเคราะห์กับทางช่องนี้ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อนะครับสำหรับอาจารย์รุ่งตะวันทางกทม นะครับขอให้เลขเพิ่นเข้างวดนี้เฮงๆปังๆเด้ออาจารย์เด้อเข้าตรงจิตตรงใจพี่น้องมักนะครับมักแห้งแต่พี่ก็เดิมมักอยู่ที่1กับ3นี่พี่น้อง นะครับเข้ากันดีอยู่นะครับ งามเลขอาจารย์รุ่งตะวันงวดนี้คงจะเฮงคงจะปังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมของทวีคนเดิมสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เงินทองไหลมาเทมาคือจั่งสายน้ำพี่น้อง บ่ขาดสาย กระเป๋าตุงๆ กินยาบกจกกะอย่าได้ลงนะครับ เอา ท้ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ เลขเพิ่นก็คือ 01 นะครับ 61 91 93 63 03 พี่น้อง เน้นที่ 63 เน้นที่ 63 เน้นที่ 61 เน้นที่ 61 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟังของทวีคนเดิมสู่คู่สู่คนตลอดไปพี่น้อง สวัสดีครับ